อืมมาหอดแล้วบ้านเนี่ย ตัวมเอ้ยขามมัน อืม สิย่างไว้เบิ่งสวนปาล์มมันเป็นจังไดเนาะย่างได้บ่เนาะ อู้ตาย เอ้า ขามลวดงัว มาหอดแล้ว <coughs> ฝนตกสองคืน เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนเมื่อคืนว่านก็ตก ทั้งคืน หนูเขามากิน โคนปาล์มคืนว่านเขามาเฮ็ดไว้แล้วถ้าจะเลยบีไว้ก็ บ่ทันทั่ว เมื่อคืนก็มาตกอีก <coughs> อ่าเนี่ย เออ ห้อยไม้ <laughs> โอ้ย กาดกินเลย นะครับ นี่ถ้าตกไอ้ผมเอาจระบีมาทาเมื่อกี้ เมื่อวานท่าบ่เบิดมันฝนตก ทั้งจระบีทั้งยังไว้เนี่ย แถวนี้หนูลายแห้งครับโอ้ย เมื่อคืนห้อยเมื่อคืน เพราะว่าเมื่อวานผมมายาง ท่าทั้งนั้นก็หมองนี้มันเพิ่งได้กินด้วย นึกว่ามันแปลนมันเตียนเนี่ยนะมันแปลนเนี่ยครับ มันคำกันผ้าจระบีมาหน่อย ถือมันกิน กระยายมาทั้งนี้ เบิ่ง ต้นนี้ อ่านี่บอ มันจะกัดไม้ไว้นะ ว่านท่าได้สีกหนึ่งคำนะ ไปเบิ่งนะ ฝักทองอื้อ ปลูกไว้ ต้นใหญ่ อันนี้ของว่านท่าอะไร จระบีเบิดกัน แก่คัดไปก่อนอันนี้ต้นนี้บ่ได้ลง มันลงลงตึงๆ นะ ห้อยห้อยกัด อ่ะ นี่ท่าไปเมื่อวาน ขึ้นมากัดตึงๆเมื่อคืน โอ้ยกักแห้ง เฮ้ย มีอีกบ่เนาะ กัดไม้ แต่คืนฝนตกนี่สำคัญนะครับหนูเนี่ย ฝนตกแปลงปลามาหกแน่ ว่าที่ฉีดก็บ่ได้ฉีด ขนาดเฮ็ดโค่นเตียนเนี่ยครับโค่น โหลงนะ นี่นี่นี่ หนาว่าห้อยเมื่อคืนเนี่ย ผมเมื่อวานผมก็เดินเบิ่งอยู่แถวนี้นะ นี่ห้อยใหม่เลยห้อยเมื่อคืน นี่ครับ ขาดกินเบิดเลยเออ เนี่ยกินไปฉี่เรียบร้อย ฉี่ให้เบิ่งเรียบร้อยวะโอ้กินอิ่มแห้งคนละ โอ้ยตายหาย อ่า หมด เฮ้ย ขี่ขี่ก่อนเอง เอ้ย ผักแห้ง ขาดทาง คือแถวนี้บ่ได้ อาจจะเลยดี ได้แก้คัดไว้เพิ่นกับ บ่มากินนะครับ ได้กลิ่นเออแถวนี้ผมท่าไว้แล้วได้กลิ่นหรือว่าซุ่มเก่า สูตรเก่าท่าไว้แล้ว เบี่ยงเบน ห้อยที่กิน พาไปเบิ่งที่ผมเฮ็ดไว้ ถ้าบ่เข้ามาเฮ็ดเมื่อวานก็คือเมื่อคืนเนี่ยมันสิขี้กินต้นนี่ กลับก็มาดักไว้ครับกลับดักหนู นี่ เนี่ย ทั้งน้ำทั้งนี่ครับถ้าผมเฮ็ดบ่เฮ็ดไว้เมื่อวานก็คือสิขาด ครับอันนี้ก็ลั่นนะครับ หัวปลาใส่มาสองหัวกินได้หัวหนึ่ง สบายใจเลยโอ้ยครับเนี่ย ฝนฝนเนี่ยต้อง ค่อยเบิ่งนะระวังครับ หนูเนี่ยโอ้ย มองไรผมมีหนูดีๆครับ เพราะต้นกากับ ต้นสองร้อยกัวครับสองร้อยเจ็ดสิบแต่ตระกูลคอมแพคไนจีเรียคอมแพคกานา ถ้าพันพวกนี้ก็สองร้อยยี่แหละ ติดสองร้อยแล้วครับตีว่าต้นละสองร้อยกัวก็โอ้ นี่ถ้า หนูจัดการจักสิบต้นหนึ่งว้ายเหงื่อแตกเลยครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับ ถูกหวยเลยเบอร์อย่าเจ็บอย่าจนครับขอบคุณหลายๆครับ สวน อ่า ไป